เช้าครับอ่ะบิซูบิซูจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บน้องก่อน
Bouge pas, bouge pas.
โอ้เด็กครับเด็ก เออ
Attends, je refais un câlin. Vas-y, reprends photo.
Bisou bisou จุ๊บจุ๊บหน่อยโอ้โหเอากล้วยโอเค banana banana บนสูงโอ้กล้วยไม่เอาอะไรเลย อิ่มครับอิ่มอ่ะบนบนจับดิกล้วยเยอะแยะเลยเนี่ยนี่พิงอ่ะดูครับเด็กชายเราอิ่มนะครับ อิ่มกล้วยนะฮะไปแย่เขานะครับ กล้วยไม่กินแล้วนะครับ บรรยากาศที่ฮักช้างนะครับ ก็เนี่ยนักท่องเที่ยวก็เป็นจังหวะในการป้อนนะครับ ป้อนกล้วยอ้อยนะครับ ให้กับช้างนะครับ เราก็มาอยู่ที่บริเวณกว้างๆนะครับ เพื่อจะมีพื้นที่ให้ช้างและก็นักท่องเที่ยวได้มาป้อนนะครับ ดูเด็กชายของเรานะครับ ไม่เอาอะไรสักอย่างเลยนะครับ ตอนนี้ อิ่มนะครับ อิ่มนะฮะเมื่อกี้มาชุดหนึ่งนะครับ กินมาเยอะอยู่นะครับเอาพี่มาพี่มาเดี๋ยวไปหาอะไรกินไปไป banana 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 อ๋อจับดิเอากล้วยอ่ะกล้วยอ่ะพิงโอ้ยเออกล้วยไม่เอา จะแย่ปากเขาอย่างเดียวดูแม่สลิครบมือหน่อยดิโอเคกล้วยไม่เอาครับ เล่นนะครับ Kissing kissing บนจุ๊บจุ๊บบนสูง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 อ่า banana banana eat banana for the elephant พิงกล้วยอ่ะกล้วยอ่ะไม่เอาครับไม่เอาจับบนอ่ะจับบนอ่ะ banana banana เอาเอากล้วยเอาไปลูกไม่เอาลูกอิ่มครับอิ่ม <laughs> ดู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 เอากล้วยไปฝากให้เขาอิ่มครับอิ่มเด็กชายเราอิ่มนะครับอันนี้แม่ห่มหนานะครับสิริพรนะครับสิริพรกุศลนะครับ แม่วันดี แม่แฝดแม่ดวงตา อันนี้ก็เป็นแม่น้อยๆแม่น้อยๆแม่บุงหงาโอเคอันนี้ tamarind อ่าอันนี้จะเป็นมะขามนะโอเคมะขามมะขามเด็กน้อยจะกินนั่นเนี่ย <coughs> บนสูงจับบนสูงเอากินไหมลูกโอเคช็อกโกแลตช็อกโกแลตกินไหมจับดิจับดิเออกินอยู่กินอยู่นี่กล้วยไม่เอานะครับ เอามะขามมะขามผสมวิตามินนะครับ มันจะมีสมุนไพรสีเหลืองๆจะเห็นว่าเป็นสมุนไพรนะครับเขาจะกินทีละหน่อย
Regardez, il l'a écrasé dans sa trompe.
อิ่มอิ่มนะฮะขยับขาไม่ค่อยไหวละ Eating <laughs> เอาทิ้งเฉย โอเค banana banana พิงเพ่เพ่เพ่พิงเพ่ถอย เพ่มาเพ่มาอืม มาทางนี้ลูก อิ่มครับอิ่มโอเค banana feed feed banana อ่ะลองดูดิกินไหมบอลสูงพิงจับบนจับบน เอาอีกสักอย่างว่ะ กินอีกสักอย่างเลย <laughs> bye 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 ก่อนเต้น bye bye สูงเต้นน่ะยกขาดิเอาเอาเอาเต้นน่ะเต้นน่ะ เอาเต้นน่ะยกขาดิเต้น สูงเออน่ะเอาน่ะเอา <laughs> โอเคนะครับนี่ก็ภูพิงเรานะครับบรรยากาศที่ฮักช้างนะครับ โอเค kissing บนจุ๊บจุ๊บถอย kissing you kiss kiss no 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 โอ้ โอเคนะครับภูพิงอิ่มนะครับ